ขึ้นคอมโกรธกันให้ตายแต่สุดท้ายก็ขึ้นคอมโกรธกัน
บริษัทฮาไม่จำกัด ช่วงฮาโต้รุ่ง ตอนทหารเกณฑ์คาเฟ่
อ่ะโอเค จัดโต๊ะให้มันเรียบร้อยนะแพร
เรียบร้อยแล้วค่ะ
วันนี้นี่ลูกค้าต้องเข้ามาซื้อที่ร้านของเราเนี่ยเพียบกันเลยนะ
แต่ว่าพี่ตาก็ไม่มีลูกค้าเลยเรามาเล่นเกมกันก่อนดีกว่าหนูมีเกมทายปัญหาถ้าใครแพ้โดนทำโทษนะ
มาน้องสาวพี่
เล่นนะ อะไรเอ่ยอยู่บนไอติม
เชอรี่ ทัว ก้านมะยม
อะไรที่อยู่บนไอติมอันนั้นคือคางคก
คางคกเพราะว่า
คางคกขึ้นวอเย้
อ้าว จะเงียบทำไมครับผมต้องหากันแล้วล่ะ โอ้โหคางคกอยู่บนไอติมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอากันลั่นแล้วเว้ย อาจารย์กูก็ไม่อยู่ด้วย นี่ฝึกตัวชั่วโมงนี้เฮ้ยดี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 
ครับ โทษครับ โทษเลย โทษดู ปั๊บ
ฮะ โอ้ยผู้ฝึกครับ เอาลูกหวีดออกก่อนสิครับ
มันติดปาก
ให้ผมเข้าไปแจมดีไหมครับอาจารย์ เอาไหมรับรองฮากว่านี้เยอะ
พี่ขอโทษจริงๆวันนี้ให้เล่นด้วยไม่ได้วันนี้เล่นมุกล็อกถ้าเองเข้ามามันจะเละเข้าใจไหม
มุกล็อกเองก็เล่นไปนะ
มันเล่นตับปั๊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 บหมดเข้าใจไหมขอ
ไม่มีคนดูอาจารย์แล้วนะ
เองดูสักวันยืนดูสักวัน
ถ้าตั๊กไม่ได้เข้าไปแจมด้วยเนี่ยแล้วจอทีวีนี่ดับหมดแล้วนะ
มันจะเป็นไร เองว่างๆไม่เข้าไปอ่านในคอมเมนต์บ้างอะ
ทำไมอะ
พี่ตั๊กพามุกแป๊กตลอดเลยตั๊กมุกนรก
มันคือตลกทางสายใหม่ครับผม
งั้นมายืนดูทางเก่าเขาก่อนไป ไอ้สายใหม่มึงไปยืนตรงนี้ก่อนมึงไปดูสายเก่าเขาเล่นก่อนเข้าใจไหมดูนี่ทวนแถวตรง
โอเคโอเค
สูงอยู่สูงเตี้ยอยู่เตี้ยจัดแถว ไป แถวตรง เอา เมื่อกี้ไม่ได้ฟังเหรอสูงอยู่หัวแถวเตี้ยอยู่ท้ายแถว
ครับครับได้ครับ
เข้าใจไหม
ครับ
จัดแถวไป ทวนแถวตรงเฮ้ยดีมากเอา ไม่ได้ฟังเหรอเตี้ยอยู่ท้ายแถวสูงอยู่หัวแถวไปยืนทำไมตรงกลางเนี่ยจัดแถวไป เดี๋ยว อะไร
ตามกูมาทำไมเนี่ย ตามกูมาทำไม
จัดแถวเดี๋ยวเรียงให้เรียงให้หัวแถวเลยตัวสูง นี่อยู่หัวแถวอยู่นี่ถูกต้อง เอาละเดี๋ยวจะมาเช็คดูว่าทหารทั้งหมดมากันกี่คนหัวแถวนับ
1 2 3 4 5 6 7 8ตับนี้
เดี๋ยวก่อนนะมันเละเพราะมึงอีกแล้วเนี่ย
มั่นใจ
เพราะหัวแถวนับมึงดูเขาก่อนสิมึงดูตับนี้ก่อนเมื่อกี้ไม่ใช่หัวแถวนับ
ได้
หัวแถวนับอ้าวทำไมไม่นับอ่ะ
อ้าวก็ครูบอกว่าอะไรอ่ะ
หัวแถวนับ
ครูอยู่หัวแถวทำไมครูไม่นับอ่ะ
จังหวะนี้ มึงนี่จังหวะนรกจริงๆครูไม่เกี่ยวครูฝึกไม่เกี่ยวเราหัวแถวเราต้องนับเข้าใจไหมทั้งหมดแถวตรงหัวแถวนับ
ครับ
สอง
อะไรกันเนี่ยกินข้าวกินปลากันหรือยังไม่มีความหนักแน่นเลยเวลานับเป็นทหารให้มันหนักแน่นหน่อย
ยังไงครับ
เวลาบอกหัวแถวนับเลย1 2 3 4 1 2 3 4อย่างนี้เข้าใจไหม
ครับผม
หัวแถวนับ
1 2 3 4 1 2 3 4 1
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
อยู่ยากแล้วกูที่นี่
ก็อยู่ยากในจังหวะมึงไม่มีเลยเนี่ย เขาต้องเล่นมึงไปเล่นเขาทำไมอ่ะ อยู่ดูเฉยๆอย่าไปขัดพวกเขานี่ล็อกเขาแน่นอยู่ทั้งหมดแถวตรง เวลานับสะบัดหน้าด้วย
ยังไงครับ
คนต่อไปเขาจะได้รู้
ยังไงฮะ
เวลาหัวแถวนับสะบัดหน้า1 2 3 4
ปาก ปากครับครู
สะบัดไปอย่างงี้
ครับผม
เข้าใจไหมหัวแถวนับ
ครับ มึง
สะบัดไป
เจ็บคอ
ไปหายากิน
ครับ สอง
คุยทำไมอ่ะ
สะบัดไปนู่น ของเราอ่ะสี่สะบัดไปนู่น
สี่
เรา
สี่มึงตายแล้วเหรอ
เอาทีนี้นับให้เข้มแข็งนะ
นะครับ
เดี๋ยวครูจ่อให้ต่อตรงไหนก็ใครก็นับกันแล้วกันใครยืนตำแหน่งไหนก็นับหัวแถวนับ
ครับ 1 2 3 4
5ท้ายแถวนับหาหัวแถว
5ห่วงโอน
หาย
ห่วง
อะไร จะไปทำอะไรทุบกระเบื้องเขาเหรอ
ห่วง
5 4 3
ชอบ
ก็ดูเขาเล่นดิ ดูแล้วก็จำแล้วก็จด เอาไปหลบไปสิ วันนี้พวกพี่ๆเขาเฉิดฉาย เอารถแถวตรง แถวตรงแถวตรงแล้วแถวตรงเอาหนักแน่นกว่านี้หน่อยเข้าใจไหมหัวแถวนับ
1 2 3 4
5แถวนับหัวแถว
5 4 2
1ไวกว่านี้
1 2
5ไวกว่านี้เร็วเร็วเร็ว
ล็อกเขาเป๊ะเป๊ะ นั่งดูนี่
นั่งดูเลย
นั่งดูเลย
ชอบ
นั่งดูเลยโอเค
อ่ะใครถนัดภาษาอะไรอะบอกครูสิ
ผมถนัดภาษาไทยครับ
นับได้หมดครับครูให้นับแบบภาษาแบบไหนแนวไหนได้หมดครับครู
ได้หมดเลย
ครับผม
นับภาษาไทยก็ได้
ได้ครับ
ขอเป็นภาษาจีน
ตะเกียบ
ข้าวต้ม
เช็คบิล
กูยังไม่ได้กินเลย
มัวทำอะไรอยู่วะ
ก็รออยู่อ่ะ
เฮ้ยเอางี้ภาษาใครภาษามันเลยดีกว่า
ครับ
ถนัดภาษาอะไรนะ
ภาษาไทยครับ
ภาษาไทย
ครับ
นับ1 ถึง 10
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เอาแบบนับแบบนักเลงได้ไหม นับแบบนักเลง
นักเลง
เฮ้ย นับหนึ่งได้เหรอวะ
อ๋อ
ตัวจริงเลยอ่ะ
อย่างนี้
โอเคครับ
อย่าลืมนะครับเดินไปนิดนึงเอาหัวแถวนับ
เฮ้ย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  นับหนึ่งเว้ย
ถอยมาต่อไป นักเลง นี่ โอ้โห
เฮ้ย
มึงจะเล่นกับตัวเหรอเนี่ยฮะ ปล่อยเขาเขานึกท่าอยู่เขาซ้อมปล่อยเขา
เฮ้ย
ยังไม่ถึงอย่าเพิ่งซ้อม
มองหน้านับสองได้อะโถ่เฮ้ย
ถอยมาต่อไป นี่ โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เปรี้ยววะ ฮะมองหน้าเฮ้ยโธ นับสี่ได้อ่ะ
สาม
โอ้โหจะทำท่าเลย นับสามเฮ้ยได้ เอาอ่ะ
ยัง เห็นไหมพอได้แล้วตลกมันจะขยี้กันอย่างเงี้ย มันจะมาเองเฮ้ย ฉีกฉีก ฉีก
มองหน้ามันพี่ กูนับสี่
โอ้โหนี่
เฮ้ย นับห้าเว้ยนี่เจ๋งไหมครับ
ต่อไปนับเป็นภาษากระเทย สาวเพศสอง ภาษากระเทยหัวแถวนับ ดีมาก ต่อไป
สอบใจ
คนก็ไม่ดูมึงดิก็ไม่ดูมึงซ้อมก่อนนะดิโฟกัสมันอยู่ที่นี่ตัวสอง
กลัวไม่ได้ซ้อมก่อน
เดี๋ยวอย่าเพิ่งซ้อมตัวสอง มาไมเคิลยิ้มเข้ามา โอ้ยหน่อยโอ้ยหน่อย
อ้าว สองทีได้อะ
เฮ้ยสองผ่านอ่ะคนต่อไป เอ้ยเอ้ย เฮ้ย
หล่อมากเลยอ่ะใช่ป่ะแบบว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะใช่ป่ะแบบว่าน้ำห้าได้ป่ะ
อะไรของมึง
สาม
น้ำสามได้ไหมคะ
แต่ละตัวแต่ละตัว
น้องภูเหรอ ไม่ใช่ปัญหา งั้นน้องภู นับสี่ค่ะ
ภูไหนเนี่ยภูไหนเนี่ย
ภูกระดึง
เฮ้ยเดี๋ยวเป็นไรลุง
แนวน้ำเนี่ย สตาร์ท
เป็นไรเนี่ย
สตาร์ท
เมื่อกี้จะโยนปลาแล้วด้วยแมวน้ำ
นับห้าค่ะ
โอ้โห ได้ เข้าแถวเข้าแถว เอาละต่อไป ถนัดภาษาอะไรนะ
ภาษาไทย
ภาษาไทยนับ1 ถึง 10ดิ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ถนัดภาษาอะไร
เวียดนาม
เวียดนามนับยังไง1 2 3 4เวียดนาม
กองแกงไก่โกง
4 4 3 3 2 2
กงกงกงแกงแกงแกง
ถนัดภาษาอะไร
ภาษาอังกฤษครับ
ภาษาอังกฤษเหรออ้าวนับ1 ถึง 10ภาษาอังกฤษ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เดี๋ยวนับไทยคุณนับอังกฤษ
ได้ครับ
1
1
2 3 4 5 6 7 8 9 10
2 3 4 5
ลุงเขารออยู่เนี่ย
ได้ถนัดภาษาอะไร
กัมพูชา
กัมพูชาเขมรเหรอ
ใช่ไง
ภาษาไทย1 2 3 4กัมพูชานับ
มุยปี้ใบกระบุน
1
มุย
2
มุย
สองมุยเหรอ
ตกใจ
1
มุย
2
ปี้
3
ใบ
4
กระบุน
1 2 3 4
มุยปี้ใบกระบุน
ถนัดภาษาอะไร
ภาษาจีนครับ
ภาษาจีน
ครับผม
ไทยนับ1จีน
เจ๊ก
1
จี
ไม่ต้องฉีกไปไหนแล้ว เขาขยี้ไปหมดแล้ว
ไม่ได้ฉีกกูนับไม่ทันไม่ได้ฉีกกูนับไม่ทัน
1 7 2
หนอ
3
ตา
4
4
เมื่อกี้ฟังไหม
ฟัง
ให้นับจีน
นับจีนเลย
1
เจ็ด
2
หนอ
3
ตา
4
4
นับไทยทำไมนับจีนดิ
ไทยอ่ะ
ไทย4
เจ็ดก็4
4ก็4ขนาดจีนนะ
ครับผม
โอเคทั้งหมดแถวตรง
โอเค
ดูที่ไม้นะ
ครับ
จิ้มใครก็นับแล้วกันนะโอเค
นับยังไงครับ
ครับเป็นจังหวะเลย
โอเค
1 1 1 1
กอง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 
แกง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 
แกงของเขาของเราอะไร
วัน
ของเราต้องวัน
วันวันวัน
กอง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 
1 1 1 1
กองกองกองเจ๊กเจ๊ก
ของเขาของเราอะไร
วันวัน
วันของเขา
กอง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 
อะไรของนี่
มุยมุยมุย
มุยอะไร
โอ้ยของกูถูกอ่ะ
ของมุยเหรอ
เออ
มุยแล้ว
1 1 1 1
กอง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 มุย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 กอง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 มุยมุยมุยกอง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 มุยกอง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 มุย
โอ้ยตกใจหมดเลย
ทำไมไม่นับล่ะ
ก็ไม่จิ้มมาทำผมกันทีล่ะ
ก็นี่ไงไปแล้วกำลังไปนี่ไงเอาไหม
1 1 1 1
กอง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 
วัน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 
มุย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 
แจ็คแจ็คแจ็ค
มุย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 
วัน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 
กอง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 
วัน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 
กอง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 
วัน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 
กอง
วัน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 วัน
พอ
อยากเล่นบ้างหนูอยากเล่นบ้าง
มาเลยครับ
หนึ่ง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 
กอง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 
วันวันวัน
กอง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 
วัน
กอง
วัน
กอง
วัน
กอง
วัน
หนึ่ง
กอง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 
หนึ่ง เฮ้ยพี่เมียพี่อ่ะ
ไม่เป็นไรพี่โชว์เมียด้วยมา
แหมช่างเป็นพ่อบ้านใจกล้าซะจริง ๆ เลยนะคะพี่บอล
คิดนิดนึงสิคิดนิดนึงสิฟ้องทำไมเหรอคิดนิดนึงสิคิดนิด